เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นแบบใช้เทคนิคปาดกลับเข้ากลางนะครับผมหรือว่าตบกลับเข้ามาตรงกลางนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะเล่นยังไงนะครับนี่เจอกับคู่แข่งที่จัดแผนมาค่อนข้างที่จะ แปลกแหวกแนวนะสำหรับแผนเขานะครับเดี๋ยวมาดูว่าการที่เขาจัดมาแบบนี้เราจะมีโอกาสปาดกลับเข้ากลางไหมนะครับผม ฝั่งเรานะครับบุกจากทางซ้ายไปขวานะครับมาในชุดของสีน้ำตาลเลือดหมูครับในทีมของบาร์เซโลนาฝั่งคู่แข่งเนี่ยมาในทีมของสีขาวนะครับทุกคน น่าจะเป็นทีมไบรตันในผมถ้าดูไม่ผิดในผมจังหวะนี้ มากันที่ไม่ใช่สิ คู่แข่งเนี่ยเป็น น้ำตาลเลือดหมูเนี่ยเราดูผิดนะทุกคนฝั่งเรานี่แหละนะครับที่เป็นทีมสีขาวครับมาครับเป็นชุดของเชลซีเนี่ยผมคิดว่าบอกผิดนะครับทุกคน มาที่จังหวะนี้ครับเก็บบอลยังไม่ได้ครับ แล้วเมสซี่จังหวะนี้เขาปล่อยไก่มายิงเร็วเลยครับยังไม่ผ่านคาซิยาสครับ วานบิดมาให้ออกมา เดบรอยตามช่องจังหวะนี้ยังไม่มีอะไร แล้ววานบิดดักได้ครับวานบิดออกมาที่โรชิกี้เข้ากลางมาเข้ากลาง โมดิไม่วิ่งครับจังหวะนี้ ยังดักได้อยู่ครับมาที่เดบรอยเดบรอยให้มาที่เอโต้เอโต้หมุนเข้าในจังหวะนี้ยังเก็บบอลไม่อยู่แล้วครับ ออกบอลมาที่เดบรอยเดบรอยเดบรอยจ่ายตามช่องมาจังหวะนี้ไม่ถึงเอโต้แล้วครับ ยังเก็บบอลได้พลิกมาให้กับเอโต้ปาดเข้ากลางมาเมสซี่เมสซี่ครึ่งแล้วปั่นลูกนี้ยังติดเลยครับ ดักได้ครับดักได้ใหม่ปาดในครับลูกนี้เรียบร้อยครับ การปาดกลับเข้าในเนี่ยก็ต้องดูนักเตะของเราเนี่ยครับผมตัวไหนว่างตัวไหนที่แบบมีโอกาสได้ส่องนะครับมีพื้นที่ได้ไปแบบพลิกอะไรแบบนี้นะผม เราถึงจ่ายไปนะครับถ้าแบบ ไม่มีพื้นที่เนี่ยเราพยายามอย่าจ่ายไปนะครับผมเพราะว่าจ่ายไปก็อาจจะติดเหมือนเดิมนะครับผมมา ทำกันใหม่ครับจังหวะนี้ให้ขึ้นมา มากันที่เดวี่ปาดเข้ากลางครับเข้ากลางพลิกนิดนึงครับลูกนี้เรียบร้อยครับ พลิกจังหวะเดียวครับเอโต้ได้ปั่นเลยครับลูกนี้ โอกาสปาดกลับเข้ากลางเนี่ยก็ต้องดูว่าคู่แข่งมาในแผนไหนด้วยนะผม มันจะเล่นแบบนี้ไม่ได้ทุกแมตช์หรอกนะผมมันก็จะมีบางแมตช์ที่แบบเราเล่นแบบนี้ได้นะทุกคน มาครับขึ้นบอลมาฮาคิมี่ดักได้ มาใหม่ครับจีเอโต้เอโต้เข้ากลาง ออกบอลมากันที่วานบิดครับ วานบิดจ่ายขึ้นหน้ามาจังหวะนี้ โดนดัก โรชิกี้ยังเก็บบอลได้ครับแล้วให้มาเดบรอยเดบรอยแทงต่อเลย เมสซี่ยังเก็บไม่ได้ครับลูกนี้ แล้วมาที่เอ็มบัปเป้ครับ ออกบอลมาที่เมสซี่เมสซี่ให้มาเอโต้ แล้วเดบรอยลูกนี้ปาดกลับเข้ากลางมาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วโรชิกี้ดึงกลับมาครับลูกนี้แล้วยิงนิ่มๆเลยครับ โอ้โหปาด3ลูกเลยครับแมตช์นี้ แล้วเป็นเอ็มบัปเป้เลยครับเมสซี่มาแล้วเมสซี่ลูกนี้ลากเข้ามาครับ แต่ว่าสกัดก็ยังเข้าทางฮาคิมี่ครับลูกนี้ได้ยิงเลยครับ เซฟอลิซอนนะครับผม เปิดเข้ามาลูกนี้โขกมาครับ จบครึ่งแรกไปถือว่าทำสกอร์ได้ค่อนข้างโอเคครับ 3-0 ไว้ก่อนครับลูกนี้ ถือว่าตุนสกอร์ครับในครึ่งแรกครับ โอกาสยิง 5 ครั้งเข้ากรอบ 5 นะครับได้มา 3 ถือว่าพลาดไป 2 ครับ มาที่จังหวะนี้ครับเอ็มบัปเป้ออกบอลมาจังหวะนี้วานบิดเก็บได้เข้ากลางมาครับเข้ากลางมาลุชิกี้ออกปีก ไม่ได้ครับลูกนี้มาที่ริมเส้นกันบ้างครับเดบรอยชิงในเข้ามาปาดกลับเข้ากลางลูกนี้ไม่ถึงเลยครับเซอร์จิโอรามอสสกัดออกไปก่อนครับ แล้วบอลอยู่ที่สไนเดอร์ครับเปิดมาติดโมดิชครับลูกนี้ มากิเลเล่เก็บได้จ่ายขึ้นหน้าให้กับเมสซี่ลูกนี้เมสซี่ออกบอลมาที่โรชิกี้โรชิกี้ดึงกลับมาให้กับเมสซี่ นิดเดียวครับ มาใหม่ครับคู่แข่งวนมาจังหวะนี้บาโตนี่เก็บบอลยังติดเลยครับ แล้วเมสซี่ลากเข้ามา บาโตนี่เก็บไปครับลูกนี้ พักที่กลางครับโรชิกี้ แล้วเป็นเนย์มาร์ครับจะตัดยิงขวาแล้วครับเราบังคับ นักเตะของเราไปฝั่งขวาเลยครับเพื่อตัดบอลจากเนย์มาร์ครับ เข้ากลางมามาเกเลเล่จ่ายไม่ดีเลยครับลูกนี้ เดบรอยให้มาเมสซี่เข้ากลางมาจังหวะนี้ไม่ถึงเอโต้ครับแล้วแทงยาวๆมาจังหวะนี้ล้ำหน้าครับนิดเดียว มาที่มาเกเลเล่ครับ ขึ้นมาเอโต้ออกมาที่เดบรอยปาดในนิดเดียวยังได้อยู่ไหมออกข้างครับ มาที่เมสซี่คลืนมาจังหวะนี้เอโต้ดัก เอโต้ปาดเข้ากลางครับแล้วเป็น โมดิตได้ยิงครับลูกนี้แต่ยังไม่ผ่านครับ แล้วดักได้ครับตัวนี้เดบรอยจะหาเพื่อนตรงกลางนะครับโดนกัด สกัดไปก่อนครับลูกนี้ มาที่โรชิกี้ครับโรชิกี้ให้เข้ากลางมาที่เมสซี่ยกมาที่เดบรอยตบกลับมาให้กับเอโต้ตรงกลางลูกนี้ได้ยิงเลยครับเรียบร้อยเลยครับ 4-0 ครับดอกนี้นาทีที่ 88 ครับน่าตอกฝาลงได้แล้วครับจังหวะนี้ แล้วเป็น เดวี่ครับเก็บได้เดบรอย โดนตัดก่อนครับลูกนี้ แล้วเป็นบอลของเอ็มบัปเป้ครับ เอ็มบัปเป้ลูกนี้ จะตัดเข้าในมาครับแล้วเมื่อกี้เลยเก็บได้ครับเรียบร้อย 4-0 ครับแมตช์นี้ เทคนิคเหล่านี้เนี่ยก็มันขึ้นอยู่กับแต่ละแมตช์ด้วยนะทุกคนอยู่ที่ว่าเรามีมุมในแบบ ที่เราจะปาดกลับเข้ามาให้กับตัวที่มันอยู่ตรงกลางได้ไหมเนี่ยผมบางแมตช์มันก็จะไม่ได้มีโอกาสแบบนี้นะผมแต่ว่าการเล่นแบบนี้เนี่ยก็พยายามดูตัวนักเตะของเรานะผมที่อยู่ตรงกลางนะผม เราพยายามฉีกกองหลังออกไปก่อนนะผมแล้วก็ค่อยคอยปาดกลับมาให้กับตรงกลางให้มันมีพื้นที่เปิดพื้นที่โล่งเพื่อที่จะยิงจะปั่นนะครับผมหรือว่าจะ stunning ก็ได้นะครับทุกคน อันนี้ต้องเอาไปลองเล่นกันดูนะครับผมเผื่อ เข้ากับระบบของตัวเองครับการเล่นแบบปาดกลับเข้าตรงกลางเพื่อที่จะหาโอกาสจบนั่นเองครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด SUBSCRIBE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม